ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
อีสานเป็นแผ่นดินแห่งพุทธธรรม ประชาชนบนแผ่นดินที่ราบสูงแห่งนี้ ยึดมั่นในพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน ในความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนานี้เอง จึงทำให้ภาคอีสานเต็มไปด้วยเรื่องราวของงานบุญประเพณีต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากวิถีชีวิตประจำวัน ที่มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาแทบทั้งสิ้น ภายในระยะเวลา สิบสอง เดือน หรือที่ชาวอีสานเรียกว่า ฮีตสิบสอง นั้น จึงเต็มไปด้วยงานบุญประเพณีค่ะ
ในภาคอีสานมันเป็นสังคมเกษตรเกษตรกรรม และสังคมเกษตรกรรมดั้งเดิมคือสังคมที่อิงอยู่กับธรรมชาติ พุทธศาสนาเนี่ยมันอธิบายเรื่องของธรรมชาติได้ดีที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะว่าพระธรรมคือเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพุทธธรรมเนี่ยกับธรรมชาติของคนอีสานด้วยความเชื่อเขาอาจจะเชื่อดั้งเดิมมาก่อน แล้วก็มีพุทธศาสนามันจึงกลมกลืนอยู่ด้วยกันได้ เราจะเห็นพิธีกรรมต่างๆ มีทั้งพุทธทั้งความเชื่อดั้งเดิมอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นในมุมมองที่คนอีสานมีมีส่วนนี้อย่างแนบแน่นอาตมาภาพมองว่าหนึ่งด้วยความต้องต่อสู้กับภูมิประเทศ สองเพราะว่าเขาสามารถที่จะนำพุทธศาสนาไปเชื่อมกับความเชื่อดั้งเดิมได้ดี อันนี้เป็นอาจจะเป็นเพราะอุปนิสัยของของคนอีสานที่เป็นอุปนิสัยที่อบอ้อมอารีด้วย
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นช่วงขึ้นปีใหม่ของชาวอีสานมาตั้งแต่โบราณ ทางรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ได้ร่วมเดินทางไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อไปร่วมงานบุญประเพณีในช่วงขึ้นปีใหม่ของชาวอีสาน มีงานบุญประเพณีมากมาย ที่จัดทำกันในช่วงนี้ แม้จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของพิธีกรรม แต่ทุกงานบุญจะมีจุดประสงค์เหมือนกัน คือการทำนุบำรุงและสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการพัฒนาชุมชนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในในวิถีวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยมันโดยเฉพาะคนในท้องถิ่นเนี่ยมันใช้ในการประคับประคองความเป็นชุมชนมาโดยตลอด เราอาจจะมีการพัฒนาในรูปแบบต่างๆ แต่ว่าต้นทุนที่เรามีเป็นเรื่องที่สำคัญ การที่เราสามารถเชื่อมต้นทุนที่เรามีคือความเชื่อวัฒนธรรมเนี่ยไปสู่ต้นทุนใหม่ก็คือการพัฒนาในโลกสมัยใหม่ได้ จะทำให้ชุมชนสาวัตถีเนี่ยทั้งพัฒนาแล้วก็มีความสุขไปด้วย เพราะฉะนั้นในมุมมองของอาตมาภาพเองก็มองว่าถ้าชุมชนยังสามารถรักษาสิ่งเหล่านี้ได้ ชุมชนก็จะพัฒนาไปข้างหน้าได้ในโลกสมัยใหม่ โดยที่มีความสุขไปด้วยเช่นกัน
บุญประเพณีแรกที่ทางรายการได้ไปสัมผัสคือ พิธีเสียเคราะห์ของชุมชนสาวัตถี จังหวัดขอนแก่นค่ะ ช่วงเวลาแห่งเทศกาลสงกรานต์นับเป็นการเปลี่ยนเข้าสู่ปีใหม่ ชาวอีสานจะเตรียมตัวทำพิธีเสียเคราะห์ หรือพิธีสะเดาะเคราะห์ เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี ไม่เป็นมงคลให้ออกจากตัวหรือเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง
บุญตรุษสงกรานต์ก็เป็นส่วนหนึ่งในฮีตสิบสองในบุญเดือนห้าที่เราชุมชนสาวัตถีอยากให้ลูกหลานเราหรือคนทั่วไปได้รู้จักแล้วก็ได้รู้เข้าใจคุณค่าแล้วก็สืบทอดเดิมๆเราถือว่าตรุษสงกรานต์เป็นช่วงเข้าสู่ปีใหม่ เพราะฉะนั้นในการเข้าสู่ปีใหม่นี่ก็เป็นธรรมดาเราก็จะมีพิธีกรรมในการที่จะทำให้เราเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความเรียกว่าด้วยความสดชื่นด้วยความเจริญ เพราะฉะนั้นในส่วนไหนที่จะทำให้เราไม่เกิดความเจริญ เราก็ต้องกำจัดหรือว่าต้องทำให้หมดไปก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่
เนิ่นนานมาหลายชั่วอายุคนแล้วที่ชาวบ้านบ้านสาวัตถีจังหวัดขอนแก่น จะร่วมกันทำพิธีเสียเคราะห์ ลูกหลานไม่ว่าจะไปทำงานไกลบ้านแค่ไหน เมื่อถึงวันนี้ ทุกคนจะกลับมาอยู่กับครอบครัว และร่วมกันทำพิธีเสียเคราะห์ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ชุมชนสาวัตถีใช้วัดชัยศรีเป็นศูนย์กลาง ในการประกอบพิธีต่างๆเหล่านี้มาเกือบร้อยปี เพราะฉะนั้นวัดชัยศรีก็เลยเป็นสถานที่ที่ ในการประกอบพิธี ในการเสียเคราะห์ซึ่งก็ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนซึ่งเป็นวันที่ ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นวันเอาพระลงสงฆ์หดสงฆ์ประจำปี เพราะฉะนั้นพิธีการนี้ก็เลยมาร่วมกันทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านที่ ที่สิมหรืออุโบสถวัดชัยศรีนี่เอง
เช้าตรู่ของวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่ ลูกเล็กเด็กแดง จะแบ่งงานกันทำ คือผู้ชายจะช่วยกันจัดทำโทงสี่แจ หรือกระทงสี่มุม ทำด้วยต้นกล้วยกว้างหนึ่งศอก ภายในกระทงจะแบ่งเป็นเก้าช่อง เพื่อใส่เครื่องบูชาสะเดาะเคราะห์ ส่วนผู้หญิงและเด็ก จะช่วยกันก่อเจดีย์ทรายรอบๆสิม หรือโบสถ์โบราณของวัดชัยศรี
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยมองว่าเราอยากเข้าไปส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยววิถีชุมชนหรือเรียกว่า local experience นะคะ โดยเฉพาะให้ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่วัดชัยศรีบ้านสาวัตถีจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะคะ ซึ่งมีการสืบเนื่องประเพณีสงกรานต์โบราณมาอย่างช้าเนื้อช้านานแล้วนะคะ ซึ่งประชาชนที่นี่เนี่ยก็มีการ ทำกิจกรรมประเพณีเสียเคราะห์มาโดยตลอดนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังดำเนินอยู่ แล้วก็เป็นวิถีสงกรานต์ดั้งเดิมที่เรามองว่าสวยงามแล้วก็น่าที่จะอนุรักษ์ไว้ค่ะ ก็เลยมาเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับทางบ้านสาวัตถีนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
บ่ายโมงตรง จะมีเสียงตีกลองโฮมบอกเวลา ทุกคนในชุมชนบ้านสาวัตถี จะถือกระทงสี่แจ ที่จัดเตรียมไว้ มารวมตัวกัน ภายในกำแพงรอบๆอุโบสถวัดชัยศรี เพื่อทำพิธีเสียเคราะห์พร้อมๆกัน หลังจากกล่าวคำเสียเคราะห์เสร็จแล้ว ชาวบ้านจะนำกระทงสี่แจไปทิ้ง ในสถานที่ที่ถูกจัดไว้ เมื่อทิ้งแล้ว ห้ามหันไปมองเด็ดขาด เพราะเป็นคติโบราณว่า ทิ้งของไม่ดีไปแล้ว ห้ามมีความอาลัยอาวรณ์ค่ะ
ถีชีวิตของชุมชนนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามนะครับของชาติไทยนะครับมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นของเราเนี่ยนะครับ ในหมู่บ้านสาวัตถีในชุมชนสาวัตถีของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะครับสามารถ จะสื่อให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าในเรื่องของการรักษาประเพณีเขาเรียกตรุษ วันตรุษสงกรานต์นะครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิมเนี่ยสืบเนื่องกันมาถึงปีนี้น่าจะสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับจะมีการพิธีเขาเรียกว่าพิธีเสียเคราะห์นะครับซึ่งวัดชัยศรีนะครับโดยมีพระคุณเจ้านะครับท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านจะเป็นแกนนำนะครับในการสืบเนื่องประเพณีวัฒนธรรมโบราณอันนี้นะครับมาตั้งแต่ชั่วลูกชั่วหลานนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับก็ขอเรียนว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยไม่ว่าจะเจริญก้าวหน้าไปขนาดไหนก็ตามแต่แต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับไว้ให้ลูกหลานนะครับก็ขอแจ้งให้ทุกคนทราบกันทั่วกันนะครับว่าขอนแก่นนะครับยังมีวิถีชีวิตของชุมชนนะครับที่ดีงามนะครับเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบเนื่องกันมาโดยตลอดระยะเวลาสองร้อยปีที่ผ่านมานะครับขอเรียนเชิญนะครับในช่วงสงกรานต์ของทุกปีขอเชิญมาเยี่ยมชมที่ชุมชนสาวัตถีบ้านสาวัตถีตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้
หลังจากนำกระทงสี่แจไปทิ้งแล้ว ทุกคนจะร่วมกันสรงน้ำพระพุทธรูป ที่นำออกมาจากอุโบสถ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ของชาวอีสานค่ะ
วัดชัยศรีค่ะมีสิมโบราณที่มีอายุกว่าสามร้อยปีนะคะ
อุดรสักเห็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมา
และที่สำคัญที่สุดมีชุมชนที่แข็งแรงที่เราเรียกว่าชุมชนสาวัตถี
เอายังเครื่องสากละบูชาพระเคราะห์อันนี้เถาวันเทินวินาศสตู
หรือชาวบ้านในภาคอีสานก็เรียกว่าหมู่บ้านหมอลำซึ่งเป็นต้นกำเนิดของหมอลำ
ก็
พ่อครูแม่ครูอยู่ที่นี่นะคะ
จงให้หายจงตายทั้งหมดทั้งมวลก็ข้าเชิญทุลาเทวดาเจ้าตนหนึ่ง
แต่สิ่งสำคัญที่สุดของที่นี่คือว่า มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างชาวบ้านและวัด
อยู่เบื้องทิศอีสานสักเห็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียน
ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยกันจรรโลงวัฒนธรรมอันดีงามในพิธีกรรมต่างๆ
จงเสด็จลงมาเอายังเครื่องสากละบูชาพระเคราะห์อันนี้เถาวัน
โดยเฉพาะในเรื่องของพิธีบุญสงกรานต์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในฮีตสิบสองคลองสิบสี่
เสร็จสิ้นพิธีเสียเคราะห์ของชุมชนบ้านสาวัตถีจังหวัดขอนแก่น ทางรายการได้เดินทางต่อไปยังจังหวัดเลยค่ะ เพื่อไปร่วมงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ที่แฝงไว้ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง นั่นคือ พิธีแห่ต้นดอกไม้ของชาวแสงพา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยค่ะ เป็นประเพณีสงกรานต์ที่โดดเด่น เรื่องทำต้นไม้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาต่อพระรัตนตรัยค่ะ
วิถีชีวิตวิถีชุมชนของชุมชนบ้านแสงพาเนี่ยเขารักษาเขาถือฮีตสิบสอง นะครับฮีตสิบสองก็คือเดือนห้าเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานบุญสงกรานต์และแห่ต้นดอกไม้นะครับชุมชนเขามีความร่วมมือร่วมแรงใจในการกระทำต้นดอกไม้เพื่อเอาไปถวายพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลแล้วก็เกิดความสุขความเจริญมาสู่ชุมชนแล้วก็ฝนตกต้องตามฤดูกาลครับอันนี้ครับ ชุมชนของเขาไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งเอาใจและพลังเป็นตัวตั้งนะครับชุมชนแห่งนี้ก็เลยรักษาตรงนี้มาได้เมื่อ จนถึงทุกวันนี้ก็สี่ร้อยกว่าปีแล้วครับวิถีชุมชนแห่งนี้ไม่เหมือนใครนะไม่เหมือนใครแม้ตั้งแต่วันโกนวันพระเขาก็ไม่ฆ่าสัตว์นะคือว่าเป็นเป็นสุดยอดนะแล้วก็วันโกนวันพระเขาก็ไปทำบุญที่วัดทำที่สาธารณะโดยไม่คิดเงินเป็นตัวตั้งนะครับเอาพลังเป็นตัวตั้งในการก่อสร้างต่างๆคือวิถีชุมชนเข้มแข็งตัวนี้ครับนะ
วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปี ชุมชนต่างๆของบ้านแสงพา จะนัดรวมตัวกันเพื่อทำต้นดอกไม้ กลางลานบ้านของแต่ละชุมชน ขนาดสูงเกือบเท่าตึกสองชั้น โดยจำลองรูปทรงมาจากพระธาตุศรีสองรัก โดยใช้วัสดุทั้งหมดจากธรรมชาติล้วนๆ ไม่ใช้ลวดและตะปู และที่สำคัญคือต้องทำให้เสร็จภายในเวลาหนึ่งวันเท่านั้น ผู้ชายจะช่วยกันไปตัดไม้ไผ่ และนำมาทำเป็นโครงฐานรูปสี่เหลี่ยม เหมือนพระธาตุสีสองรัก เมื่อทำโครงสร้างเสร็จ ก็จะถึงเวลาของผู้หญิงค่ะ ทุกคนจะช่วยกันนำเอาดอกไม้ที่หาได้จากธรรมชาติในหมู่บ้าน เช่น ดอกคูณ ดอกหางนกยูง นำมาประดับตกแต่ง ให้ต้นดอกไม้มีความสวยงาม
ณเวลานี้เนี่ย การท่องเที่ยวของเมืองเลยเนี่ยถือว่าเป็น พื้นที่ที่มีการดำเนินการ ที่ก่อให้เกิดรายได้ทางเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของภาคนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะฮะ ถ้าเดิมเนี่ยการดำเนินงานจะส่วนใหญ่จะเป็นการจัดโดยภาครัฐ ซึ่งก็ถือว่า มันไม่มีความยั่งยืนนะครับแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยในส่วนของเมืองเลยเราเนี่ยการท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มต้นโดยชุมชนเป็นที่ตั้งนะครับซึ่งจะก่อให้เกิดความยั่งยืนเวลานี้ในพื้นที่ของพวกเราเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวนี่มีมาก มีมากและก็การดำเนินการเนี่ยจะมีการบริหารจัดการโดยชุมชนเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งตรงนี้เราเองนะครับในฐานะภาครัฐ ก็ขอเรียนว่า เป็นฝ่ายส่งเสริมให้เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับในการดำเนินการเนี่ยในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยเป็นเรื่องของชาวบ้านในการส่งเสริมให้เกิดให้มีความอำนวยความสะดวกต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนี่ก็เป็นของภาครัฐแต่ในส่วนของการขายจริงๆก็คือททท.
ตกเย็นต้นไม้ทุกต้นที่เสร็จแล้ว จะถูกนำมาไว้ที่วัดศรีโพชัย เพื่อทำพิธีแห่ต้นดอกไม้ในเวลาพลบค่ำ คือประมาณหนึ่งทุ่ม รอบๆอุโบสถของวัดศรีโพชัยจะสว่างสวายไปด้วยแสงเทียนจากต้นดอกไม้ ที่แห่ไปรอบๆอุโบสถ ท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนาน ต้นดอกไม้จะถูกแห่ไปรอบอุโบสถสามรอบเพื่อบูชาแด่พระรัตนตรัย
พื้นที่ของนาแห้วของพวกเราโดยเฉพาะตำบลแสงพาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะพิเศษ เนื่องจากว่า ในประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับก่อนญาติเดิมได้รับอิทธิพลนะฮะจากลานช้างนะครับลานช้างก็คือทางหลวงพระบางหลวงพระบางซึ่งจะมีประเพณีวัฒนธรรมของตัวเองเป็นพิเศษนะฮะเราก็จับตรงนี้แหละนะครับมาเป็นตัวส่งเสริมให้เกิดการ งานด้านการท่องเที่ยวขึ้น พื้นที่ของตำบลแสงพาโดยเฉพาะวัดศรีโพชัยแห่งนี้นะครับประวัติศาสตร์เนี่ยตั้ง สี่ร้อย ปีมาแล้วนะครับมีการดำเนินการใน เชิงประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยเขารักษาความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองเป็นอย่างมาก ซึ่งการรักษาอัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยมันมีความโดดเด่น เราสามารถที่จะนำไปสู่ การพัฒนาเป็น เป็น ตัวสำคัญนะครับที่จะดึงดูดด้านการท่องเที่ยวได้ด้วยซึ่งวันนี้ก็จะมีงานแห่ดอกไม้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่และผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย จากทางภาครัฐเองก็มีการจัดงบประมาณมาในบางส่วนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์บ้างการส่งเสริมการจัดกิจกรรมประเพณีนี้บ้างเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยเกิดความยั่งยืนเพราะไปบวกกับวิถีชีวิตชุมชนที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้งานตรงนี้เนี่ยเดินไปข้างหน้าได้แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตนะครับพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่หลักที่ทำให้เกิดการท่องเที่ยวและก็เป็นแหล่งรายได้ให้กับจังหวัดเลยของพวกเราได้ครับ
เทศกาลงานบุญประเพณีในภาคอีสานเป็นวิถีทางแห่งศรัทธาและยึดมั่นในพระพุทธศาสนา และบนหนทางแห่งความศรัทธานั่นคือ การเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน มีความสามัคคีต่อกัน เป็นการรักษาไว้ซึ่งประเพณีต่างๆของชุมชนไว้ได้นานเท่ากับการคงอยู่ของสังคมและชุมชนนั้นๆอยู่คู่ภาคอีสานตลอดไปค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์และช่วยจรรโลงให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว การท่องเที่ยวในยุคใหม่เนี่ยค่ะ นอกจากเป็นการท่องเที่ยวที่ทำให้คนได้ไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ ในแหล่งเที่ยวและธรรมชาติแล้วเนี่ย การท่องเที่ยวในเชิงลึกซึ้งในเชิงวิถีของชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง และก็เป็นเทรนด์ที่ทำให้คนเนี่ยรุ่นใหม่อยากจะค้นหาว่าในรากเหง้าของคนไทยเนี่ยค่ะ เรามีอะไรที่น่าสนใจ เราได้นำการท่องเที่ยวในลักษณะวิถีชุมชนแบบลึกซึ้งเข้ามาเผยแพร่เพื่อหวังว่าจะดึงดูดเข้าการท่องเที่ยวเข้ามาสู่ภาคอีสาน
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สถานีวิทยุสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ที่ร่วมกันส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้ซึ่งงานบุญประเพณีต่างๆ ให้อยู่คู่สังคมไทยตลอดไปค่ะ